โอ้ยแม่ค้าก็นอนหลับอีกแล้วมื้อนี้ขอพักผ่อนสักหน่อย <laughs> แม่จ๋าเมตตาหนูแน่ค่ะแม่จ๋าแม่ค้านอนหลับ <laughs> แม่ค้าขายผลไม้นอนหลับเด้อค่ะคุณแม่ <laughs> เอาหลับให้สบายพี่เพชรพักผ่อนหย่อนใจสักหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกท่านค่ะแม่จ๋ามาเบิงแม่ค้าขายผลไม้นอนรอค่ะแม่ แม่ค้านอนรอผลไม้ค่ะแม่จ๋า <laughs> ผลไม้ก็เหลือเต็มเลยค่ะแม่ แม่ค้านอนรอ เข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยเนอะโอ้ยได้ยินเขาห้องลูกแล้ววันนี้ เอาเอา เป็นหยังเขาไปนอนทับใหม่ แวะอุดหนุนเมตตาน้องได้นะคะคุณแม่ เอามาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะแม่จ๋า สาธุสาธุค่ะ ยังไม่ได้ทานเลยจ้า สวัสดีค่ะคุณแม่